ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ก็กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ที่ Channel Mekumii Style นะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะทำอาหารนะคะ ไปแจก homeless ก็จะทำแบบง่ายๆแหละทุกคน ข้าวไข่เจียวหมูสับอะไรแบบนี้เนาะง่ายๆ เพราะว่าช่วงนี้คือเศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ แถมแบบยังมีโรคระบาดอีกนะคะ คือ มันแย่อะทุกคน ตอนนี้ทุกอย่างมันแย่ไปหมด ก็เลยรู้สึกว่าอะไรที่เราแบบพอที่จะมีกำลังช่วยได้ คืออาจจะช่วยได้ไม่มากอะไรเงี้ย แต่ก็อยากที่จะแบบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ ที่แบบอาจจะกำลังลำบากกว่าเราอีกนะในช่วงนี้ ก็ตอนนี้เราเตรียมของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะไปทำอาหารที่บ้านน้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะจะเป็นยังไง ไปกันเลยค่ะ อะไรครับซุปเปอร์ ฮะ พันแข้งพันขาเหรอ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะทุกคน ขอเติมพลังก่อนอ่ะเกิดอะไรขึ้น
บาย
นี่อวดสีผมบิวสุดเท่เลยเป็นคนทำเอง
So cool
เป็นไง
มันเฟดแล้วอ่ะ
เท่ป่ะ ใช่มันเฟดแล้วสวยนะ มันออกแบบเทาม่วง
เกลียดทรงผม
เอ้ย มันเริ่มยาวแล้วนะเบส
ยาวกว่าเดิม
เหมือนมันยาวกว่าตอนที่เบสโทรมาหาพี่อะ
โอ้ทำไมเขาแบ่งสูงจัง
ตัดสูงมากเลยนะ
พี่ว่าแบบข้างหน้าเขาตัดตรงไปเนาะ
ข้างหลังเขาตัดผิดป่ะนี่
ตัดผิดแน่นอนอยู่ตรงนี้
รอบหน้าไปตัดที่นู่น ไปแก้ที่นู่น บิวตักข้าวให้หน่อย เอา5 บาท 8 บาท โห โอ้โห เยอะไป
ไม่นี่ไง
โอเค พอพอพอ thank you
เอ้าถ่ายคลิปอยู่เหรอ
อ้าวอยู่ ประมาณนี้เยอะไปปะอ่ะหนูใส่ประมาณไหนดีอะข้าวอะ
ว่ายเขาอิ่มมาก
ครับ คือมีอยู่หนึ่งในจานที่สุดของโลกลุกลาม1 ใน 7เลยครับผม ตอนนี้เนี่ยก็อยู่อีกจุดหนึ่งซึ่งถือว่าเป็น
เยอะไป ข้าวไข่เจียวหมูสับเราเสร็จแล้วก็ยกใส่ท้ายรถเลยค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ น้ำเปล่า แล้วก็จะมีแมสนะคะ หน้ากากอนามัยแจกด้วยนะ เราก็ขับรถกันไปเรื่อยๆนะคะ คือไม่ได้มีแบบพิกัดไหนเป็นพิเศษนะคะทุกคน ขับไปเรื่อยๆ พอเราเจอเนี่ยเราก็แวะแล้วก็เอาข้าวลงไปให้พวกพี่ๆเขานะคะ จากการที่พวกเราได้นำอาหาร น้ำดื่ม และหน้ากากอนามัยไปให้พี่ๆเขาในวันนี้ ทำให้เราได้รู้เลยค่ะว่าสถานการณ์โควิดตอนนี้ ไม่ได้มีแค่ตัวเรา คนใกล้ตัวที่กำลังแย่จากพิษเศรษฐกิจและโรคระบาด แต่ยังมีคนอีกมากมายเลย ที่ต้องสูญเสียงานซึ่งเป็นรายได้หลักของครอบครัว บางคนสูญเสียคนรัก บางคนสูญเสียครอบครัว แม้กระทั่ง บางคนที่สูญเสียที่อยู่อาศัย ที่เคยได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มอิ่ม พี่ๆหลายคนในนี้ก็ไม่ใช่โฮมเลสนะคะ อย่างพี่วินก็สูญเสียรายได้จากงานไปเยอะมากๆในช่วงสถานการณ์แบบนี้ จะบอกว่าพี่วินน่ารักมากๆเลยค่ะ พี่เขามาช่วยจัดแถวให้ด้วย
พี่กินข้าวยังครับ
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ สิ่งที่จะฮีลใจแล้วก็ทำให้ใจเราฟูขึ้นได้เนี่ย ก็คงเป็นการที่ได้เห็นผู้คนในสังคมกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ดีใจมากๆเลยค่ะที่ สิ่งเล็กๆที่เราจัดเตรียมด้วยใจ อาจจะไม่ได้มีราคาสูงมาก แต่สามารถทำให้ผู้รับเนี่ยยิ้มได้ ทุกๆคำขอบคุณที่ได้รับในวันนี้ มันอิ่มเอมใจมากๆจริงๆค่ะ โอเคค่ะ เป็นไงบ้าง
เหนื่อยมากนิดนึงครับ
ตอนนี้เราก็แจกหมดแล้วเนาะ ตอนแรกคิดว่าจะไม่หมดซะอีกนะ
ใช่ครับผม แห่กันมาเยอะเหมือนกัน
จริงๆแบบพอไปถึงแถวนั้นอะมันยังมีคนที่แบบยังไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอะเรายังไม่ได้ไปแจกอะเนาะ ก็คือยังมีแบบอีกหลายกลุ่ม แต่เราอะไม่กล้าจอดเพราะว่าเรามีไม่พอแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ เพราะว่ากลัวแบบว่าพอแจกไปแล้วพอแบบไม่พอปุ๊บเนี่ยมันก็
ไม่พอมันจะ
ดูยังไงไม่รู้แบบ
แล้วเราก็จะรู้สึกไม่ดีด้วยเนาะ เพราะเราแบบเหมือนเตรียมมาไม่พออะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 
แต่เท่าที่ทำวันนี้ก็คือรู้สึกแบบ อิ่มเอมใจแล้วกัน จะเรียกว่าไงดีล่ะ ก็รู้สึกแบบดีใจแหละที่ได้มีโอกาสแบบแบ่งปัน ก็เป็นอีกความรู้สึกที่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบนี้บ่อยๆเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้บ่อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ก็ประมาณนี้แหละคลิปนี้
ประมาณใช่ครับ
<laughs> ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็แอบมากระซิบค่ะทุกคน ตอนนี้เบสกำลังจะทำช่องนะคะ ชื่อว่าเบสนภัสนะคะทุกคน
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ก็คอนเทนต์ก็จะเป็นพวกไลฟ์สไตล์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย เป็นไลฟ์สไตล์ของเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าเขาจะทำอะไรกันบ้างเนาะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย